เรื่องบ้านผีลอย เรื่องราวก็มีอยู่ว่า เมื่อหลายปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ทางใต้ของเมืองแห่งหนึ่ง มีเรื่องราวเกิดขึ้นในบ้านใหญ่ ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ ชาวบ้านเรียกบ้านนี้ว่า บ้านลอย เนื่องจากมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้านนี้ บ้านลอยเป็นบ้านที่มีอายุมากกว่า100 ปี และเคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวใหญ่ โดยมีเจ้าของบ้าน ชื่อว่านายลอย ในช่วงเวลาที่ครอบครัวยังอยู่ในบ้านนี้ ไม่มีคนเคยเห็นสิ่งอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น แต่หลังจากนายลอยเสียชีวิตไป บ้านนี้กลับกลายเป็นบ้านที่ร้าง ที่ไม่มีใครอยู่อาศัยอีกต่อไป เมื่อคนในหมู่บ้านเดินผ่านบ้านหลังนี้ ก็เริ่มมีความรู้สึกขนลุก ยังบอกไม่ถูกและได้ยินเสียงแปลกๆ จากนั้นก็จะได้ยินเสียงร้อง ที่มาจากภายในบ้าน แต่เมื่อคนในหมู่บ้าน เดินเข้าไปในบ้าน เพื่อหาต้นตอของเสียง กลับพบว่าไม่เจออะไรเลย เห็นแต่ร่องรอยบางอย่าง ที่เคลื่อนไหวอยู่ในบ้าน แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มีผู้คนบางคนที่เข้าไปในบ้านนี้ แล้วได้ยินเสียงร้องเพลงเบาๆ ซึ่งเป็นเพลงที่มีความเศร้าโศก และความเจ็บปวด เมื่อข่าวของบ้านร้างนี้ ได้เผยแพร่ออกไป ก็เลยทำให้อยากมีคนมาพิสูจน์มากขึ้น จากนั้นก็มีคนในหมู่บ้าน ที่เข้าไปในบ้านร้าง ในเวลากลางคืน จะเจอกับความผิดปกติ คือมีเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัว และก็จะได้ยินเสียงร้องเพลงอย่างชัดเจน จนบางคนในหมู่บ้านกล่าวว่า เสียงเพลงนั้นคือเสียงนายลอย ซึ่งเป็นคนที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราว ของคนในหมู่บ้าน ที่เดินผ่านบ้านนี้ ในเวลากลางคืนก็เห็นนายลอยร้องเพลงเสร็จแล้ว ก็หายตัวทะลุไปเข้าในบ้าน จนทำให้คนในหมู่บ้านนั้น ไม่กล้าเดินผ่านบ้านนายลอยอีกเลย มีบางคนที่มีความจำเป็น ที่ต้องเดินผ่านบ้านหลังนี้ ก็จะยินเสียงร้องเบาๆมาจากในบ้านหลังนี้ จนทำให้ผู้คนในหมู่บ้าน รู้สึกกลัวและรู้ว่าบ้านนี้มีผีอยู่จริง เรื่องราวของบ้านผีลอย ยังคงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มมีความเชื่อว่ามี ผีในลอยมีอยู่จริง และยังคงวงเวียนอาศัยอยู่ในบ้านร้างนั้นเสมอ